มีคนไข้หลายๆคนไม่อยากจะมาปลูกผม
เฮ้ยปลูกผมแบบไม่โกนผมเนี่ยมันขึ้นน้อยกว่าปกติ non shave ที่ไม่ต้องโกนเนี่ยบางคนเนี่ยก็เอา graft ที่มันไม่สมบูรณ์ไป พอ graft ไม่สมบูรณ์ไปปุ๊บเนี่ยเอาไปปลูกก็ไม่ติดอีก
สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับรายการ หมอผมสตอรี่ วันนี้ก็มีเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับเส้นผมและหนังศีรษะมาฝากกันอีกแล้วครับ และพิเศษกว่านั้นนะครับ เรามีแขกรับเชิญที่จะมาร่วมพูดคุยกับเรื่องของวันนี้อีกหนึ่งคน เดี๋ยวเรามารู้จักแขกรับเชิญพิเศษของเรานะครับ
สวัสดีครับ PJ นะครับ วันนี้ก็ยินดีมากๆนะครับ ที่มาเป็นแขกรับเชิญของคุณหมอเนนะครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเกี่ยวกับ
เทคนิคการปลูกผมอีกเทคนิคหนึ่งที่หลายๆคนไม่รู้จัก
วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันเรื่องปลูกผมเทคนิคใหม่โดยที่ไม่ต้องโกนอยากถามคุณหมอเนดีกว่า
ไม่ต้องโกน
การปลูกผมเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยหลักๆเนี่ยมันแบ่งเป็นกี่แบบ
คือถ้าเรารู้จักการปลูกผมเนี่ยมันก็จะมีหลักๆแค่2แบบเท่านั้นเองนะครับคือการปลูกผมแบบผ่าตัดกับแบบไม่ผ่าตัดซึ่งทั้ง2วิธีเนี่ยจำเป็นที่จะต้องโกนผมครับผม
เพราะฉะนั้นเนี่ยในโลกในปัจจุบันเนี่ยทุกคนรู้อยู่แล้วมีแบบกรีด
กรีดเป็นแผ่นๆนะครับ
FUT นะครับ กับ FUE
ใช่ครับ
แต่ทั้งสองเทคนิคนี้ต้องโกน
ใช่ครับควรจะต้องโกน
แต่วันนี้ที่เราบอกอะครับว่าเราจะมาคุยกันที่แบบไม่ต้องโกน ซึ่งผมคิดว่ามันตอบโจทย์แล้วก็เหมาะกับพฤติกรรมของคนในปัจจุบันนะครับ
ใช่ครับเพราะว่ามีคนไข้หลายๆคนไม่อยากจะมาปลูกผมเพราะไม่มั่นใจในการไว้ทรงผมที่เป็นลักษณะ skinhead ทำให้เขาแบบว่าตัดสินใจไม่ปลูกผมหรือไม่แก้ปัญหาเลยดีกว่า
คุณหมอครับ ถ้าเกิดว่าคนที่อยากจะปลูกเนี่ยเรายังไม่รู้เลยว่าจะโกนหรือไม่โกนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยแต่ถ้าไม่โกนเลยเนี่ยข้อดีมันหลักๆขอ3ข้อครับคุณหมอ
โอเคสำหรับเทคนิคนี้นะครับเป็นเทคนิคที่ทำมาเพื่ออย่างที่บอกตอบสนองความต้องการของหลายๆคนที่ไม่อยากจะมีการโกนผมเกิดขึ้นเพื่อที่ให้ทรงผมของเราเนี่ยไม่เปลี่ยนแปลงทำให้ใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นดังนั้นใครที่รู้สึกว่าหลังปลูกผมและกลัวการใช้ชีวิตที่ลำบากคือจะต้องหลบผู้คนและไม่มั่นใจกับทรงผมที่ต้องโกนผมอันนี้คือข้อดีของมันอย่างที่หนึ่งนะครับ
ข้อดีอย่างที่1คือไม่ต้องกังวลว่าใครจะรู้
ทรงผมไม่เปลี่ยน
ทรงผมไม่เปลี่ยนเลยนะครับ
ยังเป็นแบบนั้นอยู่
ข้อ2ครับคุณหมอ
ข้อ2นะครับสิ่งที่ได้จากการปลูกผมแบบไม่โกนผมได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันกับการปลูกผมแบบปกติเลยครับโดยที่ไม่มีความบกพร่องของผลลัพธ์และทำให้เราใช้ชีวิตได้ง่ายขึ้นจากการที่ไม่โกนผมนี่แหละครับ
เดี๋ยวผมขอขยายความข้อที่2ของคุณหมอนะว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยคือปลูกแล้วขึ้นเหมือนกันทุกประการนะครับ
ครับผม
หลายๆคนนะครับในสมัยอดีตแล้วกันนะครับ อาจจะบอกว่าเฮ้ยปลูกผมแบบไม่โกนผมเนี่ยมันขึ้นน้อยกว่าปกติ มันทำลายกราฟผมมันมีความยากกระบวนการทำให้ผลลัพธ์เนี่ยสมมติเราปลูกไป100 อาจจะได้ 50-60
ใช่ครับ
ก็เลยไม่มีใครแนะนำอันนี้ต้องบอกก่อนครับว่าเป็นความเชื่อของคนไม่ใช่ยุคโบราณละกัน
เป็นข้อเท็จจริงที่สมัยก่อนเราอาจจะทำไม่ได้แบบนี้
อืม
เพราะว่าเทคโนโลยีหรือนวัตกรรมของการปลูกผมเนี่ยมันก็พัฒนาไปเรื่อยๆ
อืม
ดังนั้นเมื่อก่อนอาจจะทำไม่ได้เพื่อที่จะทำให้ผลลัพธ์ได้ดีเท่ากับการที่ต้องโกนผม
อืม
เขาก็ไม่แนะนำกัน แต่ตอนนี้เรามีวิธีการที่ทำให้การปลูกผมแบบไม่โกนได้ผลลัพธ์แบบเดียวกันกับแบบโกนผม
อา และข้อสุดท้ายครับคุณหมอ
ข้อที่ 3 ก็คือ หลังจากการปลูกไปเนี่ยการพักฟื้นแทบจะไม่มีเลยครับ
อืม
เพราะแผลมีขนาดเล็กมาก
อ๋อ
แผลจะแห้งเร็ว และก็ใช้ชีวิตได้ง่ายตามที่เราต้องการเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ย3ข้อดีของเทคนิคปลูกผมแบบไม่ต้องโกนนะครับผมสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งคือ1คือไม่ต้องกังวลเลยครับว่าใครจะรู้ว่าเราปลูกผมนะครับแล้วก็ใช้ชีวิตได้ตามปกติเลยนะครับ
ครับ ครับ
ข้อที่2เนี่ยก็คือผลลัพธ์เนี่ยดีเหมือนกับการปลูกผมแบบทั่วๆไปทุกประการนะครับ
ครับ
ส่วนข้อสุดท้ายนะครับก็คือไม่ต้องพักฟื้นนะครับมี recovery time เนี่ยต่ำมากๆแผลเล็กแห้งไวนะครับสิ่งที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย
ผม
based on สิ่งที่คุณหมอทำ
ครับ
ถ้าที่อื่นอันเนี้ยเราไม่ได้บอกว่ามันจะแผลเล็กหรืออะไรยังไงนะครับแต่อันนี้คือ based on ประสบการณ์แล้วก็สิ่งที่คุณหมอทำด้วยเทคนิคนี้แล้วข้อเสียล่ะไม่อยากพูดข้อเสียเลยข้อด้อยดีกว่าของเทคนิคการปลูกผมแบบไม่ต้องโกนผมเนี่ยขอ3ข้อครับผม
ครับผม แน่นอนว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคใหม่นะครับ ทันสมัยใช้เครื่องมือที่จำเพาะมากๆ ดังนั้นจึงมีราคาค่อนข้างสูงกว่าเทคนิคแบบโกนผมทั่วๆไปครับ
อืม
ข้อที่ 2 ก็คือคนที่มีทรงผมที่ตัดสั้นอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่จำเป็นที่จะต้องใช้เทคนิคนี้นะครับ และข้อสุดท้าย
ข้อที่ 3ครับ
นะครับ ข้อด้อยของมันก็คือมันเป็นเทคนิคที่ยากกว่าเทคนิคพื้นฐานทั่วๆไป ดังนั้นถ้าใครที่ไม่มีความชำนาญในการทำเทคนิคนี้นะครับ อาจจะทำให้ผลลัพธ์ที่ได้ไม่ดีหรือไม่เท่ากับเทคนิคปกติทั่วๆไปก็ได้นะครับ อันนี้เป็นข้อเสียครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนฟังแล้วถูกไหมครับ3ข้อด้อยของการปลูกผมแบบไม่ต้องโกนผมนะครับคือข้อ1นะครับอย่างที่คุณหมอบอกไปคือราคาจะสูงกว่าปกติเพราะว่ามีความซับซ้อนใช้เครื่องมือที่มีความพิเศษจำเพาะนะครับข้อ2ครับถ้าคนคนนั้นเนี่ยมีผมสั้นอยู่แล้วก็ไม่จำเป็นนะครับไปเลือกเทคนิคอื่นๆดีกว่านะครับหรือข้อสุดท้ายนะครับก็คือถ้าคุณหมอท่านนั้นหรือว่าคลินิกท่านนั้นเนี่ยไม่มีประสบการณ์มากพอนะครับก็จะทำให้การปลูกผมแบบเทคนิคนี้เนี่ยดูไร้ประโยชน์ไปเลยกับมูลค่าที่เราเสียไปนะครับเรารู้ข้อดีแล้วก็ข้อเสียไปแล้วนะครับแต่เรายังไม่รู้เลยว่าไอ้เทคนิคนี้เนี่ยเราไปเรียนรู้แล้วก็เราไปประยุกต์ยังไงมีกระบวนการการทำยังไงบ้างแล้วในโลกนี้เนี่ยประเทศไหนเนี่ยเป็นประเทศแรกๆของการใช้เทคนิคปลูกผมแบบไม่ต้องโกนผม
อือฮึ แน่นอนนะครับว่าเทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ใหม่
อืม
ทันสมัยและมีความยุ่งยากซับซ้อนในการทำดังนั้นเราต้องมีการไปเรียนรู้ครับที่ต้นตำรับหรือคนที่เขาคิดค้นนั่นก็คือประเทศเกาหลีครับ
อืม อืม
แน่นอนครับหมอปลูกผมเทคนิคอะไรเทคนิคเกาหลีมีเทรนด์อะไรที่เกาหลีทำหมอก็ต้องทำตามทั้งหมดนะครับ
เกาหลี อ่า
แต่ก่อนที่จะได้เทคนิคนี้มาทำให้กับคนไข้ของหมอเนี่ยก็มีการไปดู ไปศึกษาให้ละเอียด รู้ข้อด้อยข้อจำกัดของเทคนิคและนำเอากลับมา และยังมีการปรับและพัฒนาเทคนิคพวกนี้ให้มันเหมาะกับคนไข้ของเรา
เทคนิคนี้นั่นก็คือ non shaven นะครับ ซึ่ง non shaven ของเราเนี่ยมีความแตกต่างกันนะครับกับคนอื่นๆ และที่อื่นๆ เพราะว่าคุณหมอเนี่ยได้ไปศึกษาแล้วก็ได้ไปพัฒนา
จากต้นตำรับ
จากต้นตำรับคือประเทศเกาหลี
ใช่เลย
นะฮะคือตอนไปเรียนเนี่ยคุณหมอก็คือเป็นแบบนี้เลย
นะครับ
หน้าตาเกาหลีคือตอนที่ไปเรียนเนี่ยเขานึกว่าเป็นหมอเกาหลีเลย
ตอนที่ไปเรียนเขานึกว่าเป็นอาจารย์นะ
<laughs> นึกว่าเป็นอาจารย์มาสอน
ใช่ เพราะว่าแก่กว่าคนสอนอีกใช่
เกือบคนสอนอีก
แต่ว่าเราก็ไม่กลัวครับ เพราะว่าการเรียนเนี่ยไม่มีอายุนะฮะ
เขาเพราะอะไรเพราะเกาหลีเนี่ยคือต้นตำรับต้องบอกงี้คือเขาเก่งจริงแล้วก็โรงพยาบาลที่เรา
ใช่
partner ที่เราไปเรียนด้วยเนี่ยก็คือเป็น
ใช่ครับ
number one ของที่นู่น
ที่ไปดูตอนนั้นนะครับ มีเคสที่ทำเทคนิคนี้เกือบจะทั้งหมดเลยนะครับ เพราะว่าเขาไม่อยากที่จะทำให้คนไข้ต้องใช้ชีวิตยากลำบาก เทคนิคนี้หมอก็เลยได้ดูแบบเยอะมากและได้ฝึกฝนการทำพอสมควรถึงได้เอากลับมาทำกับคนไข้ของหมอเอง
ก็คือเมื่อ2ปีกว่าๆละที่เราไปเรียนแล้วก็พัฒนาขึ้นมานะครับถามคุณหมอเนดีกว่าครับว่าการทำเทคนิคนี้เนี่ยหลายคนอาจจะอยากรู้ว่าแล้วมันยากยังไงสิ่งที่หมอบอกว่ามันยากมันแตกต่างไงผมขอเริ่มจากการทำเลยดีกว่า
ใช่ ขั้นตอนการทำแบบละเอียดหมอคงไม่ได้ลงขนาดนั้นนะฮะ แต่ให้รู้ว่ามันยากกว่ายังไง ปกติแล้วเนี่ย เวลาเราจะเจาะเอารากผมออกมาเนี่ย เราจะต้องเห็นทางของผมใช่ไหมครับ
ครับผม
ถ้าเราเห็นทิศทางชัดๆ นั่นก็คือผมจะต้องสั้น เราจะเห็นชัดเจนเลยครับ
อืม อืม
และการเจาะก็จะง่ายด้วย เพราะหัวเจาะจะครอบลงไปเนี่ย
อืม
แล้วก็เอาผมตามทิศทางรากผมก็จะสมบูรณ์แบบเลยครับ
อันนั้นคือกรณีปกติที่บอกว่าจะปลูกผมง่ายๆเนี่ยก็ต้องโกนเพราะว่าพอโกนปุ๊บเนี่ยเราจะเห็นกราฟมันชัด
ใช่ครับ เห็นทิศทาง
เราก็ใส่ลูปนะครับใส่แว่นขยายแล้วก็เจาะได้เลยแต่ไอ้ non shave เนี่ย
ใช่ ไม่ทำลายรากผม รากผมเราก็จะสมบูรณ์ แล้วผลลัพธ์ก็จะดี ก็
non shave มันไม่ใช่อย่างนั้นมันไม่ใช่แบบไถแบตเตอรี่เบอร์0 นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผมมันก็จะยาวขึ้นมา
ใช่ อือฮึ ใช่ ผมก็จะมีความยาวมากกว่าผม
ที่เป็นไถแบตเตอรี่
อันนี้คือระดับหนึ่งแล้วเรื่องความยาก เดี๋ยวให้คุณพีเจทายดีกว่าครับว่าอย่างที่สองที่มันยากกว่าเนี่ยคืออะไร
ส่วนตัวนะครับสิ่งที่ผมคิดว่ามันยากกว่าก็คือตอนที่เราต้องเอากราฟผมด้านหลังออกไปอะถ้าตอนโกนเนี่ยครับเราจะเห็นหมดเลยว่าเราจะเจาะเอาออกไปตรงไหนได้บ้างเราแรนดอมยังไงได้บ้างถูกไหมครับ
อืม
แต่ถ้าเราไม่โกนมันก็คือมีผมอะจะสั้นจะยาวมันก็คือมีผมอยู่แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนเนี่ยมันคือกราฟที่ดีตรงไหนเนี่ยที่เราจะเจาะไปแล้วเนี่ยมันไม่ทำให้ข้างหลังเนี่ยมันดูแปลกมันดูเป็นเส้นมันต้องแรนดอมให้ถูกเพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยถ้าเป็นคนทั่วๆไปดีกว่าครับหรือว่าเป็นคุณหมอที่อาจจะยังขาดประสบการณ์เนี่ยก็อาจจะทำให้เกิดความผิดพลาดได้คือปลูกเสร็จปุ๊บถึงเป็น
อืม
non shave ที่ไม่ต้องโกนเนี่ยบางคนเนี่ยก็เอากราฟที่มันไม่สมบูรณ์ไปพอกราฟไม่สมบูรณ์ไปปุ๊บเนี่ยเอาไปปลูกก็ไม่ติดอีกเนี่ยผมว่าความยากอันดับ2อยู่ตรงนี้
หืม คุณพีเจตอบมาถูกเป๊ะเลยครับ สิ่งที่เหนือกว่าเทคนิคอื่นๆ ก็คืออย่างที่เหตุผลคุณพีเจให้ในเรื่องของการเลือกกราฟผมที่จะต้องสมบูรณ์ และกระจายกราฟผมให้ดีเพื่อที่จะให้ไม่เกิดปัญหากับผมด้านหลังเกิดขึ้น
อันที่3ดีกว่าก็คืออุปกรณ์ครับคิดดูครับว่าถ้า เราต้องใช้ผมที่มันไม่ถูกโกนไปเนี่ยอุปกรณ์มันไม่เหมือนกันแน่นอนไอตัวเครื่องเจาะเนี่ยครับมันก็ไม่เหมือนกันนะครับหัวเจาะต้องบอกคนที่กำลังฟังอยู่เนี่ยครับว่าหัวเจาะมันจะต้องมีความพิเศษ
อืม ครับผม อืม
แล้วหัวเจาะนั้นเนี่ยบวกกับเครื่องด้วยนะครับถ้าไม่พิเศษมันไม่สามารถเอาผมที่มันไม่ถูกไถแบตเตอรี่เบอร์0ออกไปได้ถัดมาจากนั้นก็คือตัว
ครับ
implanter คือตัวตอนที่เราจะปลูกเข้าไปเนี่ย
อือฮึ
คือ การเลือก implanter ก็สำคัญมาก
มีความแตกต่างครับเพราะว่า
อันนี้ต้องให้หมอบอก
มันมีความจำเพาะสำหรับเทคนิคนะครับไม่ว่าจะเป็นเทคนิคแบบโกนผม
อืม
การใช้ Implanter ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม
แบบผ่าตัดก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง
อืม อ่า
แบบไม่โกนผมก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง Implanter จะต้องมีความเหมาะสมและรองรับกับกราฟผมที่มันได้มาในแต่ละเทคนิคเพื่อที่จะทำให้ไม่เกิดปัญหากับกราฟผมเหล่านั้น
หมอบางคนที่มาดูรายการอยู่บอกว่าเอ้ยผมก็ใช้แบบนี้มันก็ใช้ได้หมดเลยคือจริงๆต้องบอกอย่างนี้มันไม่เหมือนนะครับ
อือฮึ มันก็เหมือนกันแหละไม่เหมือน นะฮะ มันมีความแตกต่างกันอยู่บ้างซึ่งจะทำให้มีผลกับผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น
มันมีความแตกต่างกัน ใช่ เพราะฉะนั้นนะครับอยากจะฟังสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องเส้นผมหนังศีรษะการปลูกผมหรือเทคโนโลยีต่างๆคอมเมนต์กันมานะครับแล้วเดี๋ยวคุณหมอเนี่ยจะมาไขข้อข้องใจให้ทุกๆคนได้ฟังครับ
ใช่ครับ อยากจะรู้เรื่องอะไรเนาะเดี๋ยวหมอจะหาเรื่องเหล่านั้นมาเล่าให้ฟังแบบตีแผ่และจริงใจครับไม่หลอกลวง
เพราะฉะนั้นวันนี้เราสองคนนะครับลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ